นี่ทุกคนจ๋า นี่พลัมเหลือง ลูกแพรกำลังผลใหญ่แล้วค่ะ ดู ต้นนี้น้อยนึงดูทุกคนดกดกปีนี้ลูกแพรดกมากเลยนะ แล้วก็ดกแข่งกับแอปเปิลนะคะทุกคน โอ้ยทุกคนดูแอปเปิลโอ้โห ดูดูดูความดก <laughs> มันเป็นพวงเลยกันนู่นนะนู่นนะ มีลูกแพรต้นใหญ่ทุกคน ผลมันใหญ่แซ่บแซ่บเดี๋ยวรออีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งคุณเองพามาชิม รอสักนิดนึงมันยังแข็งอยู่นะคะ ถ้ามันแบบ เอ่อใหญ่กว่านี้นะมันแซ่บแซ่บทุกคนกรอบหวานแซ่บคือฝรั่งบ้านเรา สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า เอา มาหอดกันละข้างเป่ง บ้านอยู่ใกล้โบสถ์นะคะ เวลาหกโมงแลงนะคะ มันจะดังแป้งแป้งแป้งยาว วันนี้คุณหนิงจะพาทุกคนมาสอย ซอยซอยพี่น้องฟังสอย ผมแม่น ผมเป็นสอยนั่น ทุกคนพลัมเหลืองอ่ะอ่าพลัมเหลืองบ้านคุณหนิงจะมีอยู่สองมีสองสายพันธุ์ของพลัมนะคะ มีพลัมเหลืองคือมิลาเบลนะคะ แล้วก็มีพลัมสีม่วงนะคะ ก็คือชเวสเกอร์นะคะ ก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูพลัมม่วงเนาะเพราะว่ามันย้อย แต่พลัมเหลืองเนี่ยตัดกิ่งข้างล่างมันออกนะคะ เพราะว่ามันแห้ง แล้วปีนี้ดอกมันร่วงมันไม่ค่อยดก แต่คุณหนิงจะพาสอยมาซิม นี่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 อันที่เก็บ นี่พลัมเหลืองเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อที่นี่คือมิลาเบลเลยนะคะ อืมตอนนี้มันสุกสุก ไว้เนา <laughs> ปะไปสอยกัน เดี๋ยวคุณหนิงพาไปไปดูพลัมม่วงก่อนเนาะทุกคน วันนี้อากาศอึมครึมนะ แต่ว่าก็เอ่อ พอดีอ่ะมันร้อนอยู่นะ แต่ว่าไม่มีแดดแค่นั้นเองนะคะ แต่ก็ดี ทำงานในสวนแบบสบาย พลัมสีม่วงใกล้สุกแล้วทุกคนลูกพลัมลูกพรุนนั่นแหละนี่ รอสักหน่อยมันยังไม่สุกนะคะ นี่มันยัง มันยังเปรี้ยวอยู่เปรี้ยวบักคักเลยนะ ถ้าอยากกินตอนนี้มันเปรี้ยวต้องรอให้สุกเต็มที่นะคะ รอสักหน่อยแป๊บหนึ่งมันใกล้สุกแล้วล่ะ นี่นี่ ข้างล่างเต็มเลย นี่ ลูกพรุนลูกพลัมนี่มันอยู่ติดกับกับนี่นี่นี่อันนี้ มิลาเบลูกพลัมเหลืองทุกคนเห็นไหมสีเหลืองเหลืองอุ้ยเดี๋ยวพาซอย ซอยซอยอะพี่น้องฟังซอย <laughs> ซอยซอยพี่น้องฟังซอยเดี๋ยวคุณเองซอยมาซิมให้เบิ่งนะคะเด้อซอยจะขาวก่อน <laughs> สอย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 พี่น้องฟังสอยนี่ นี่ทุกคนจ๋า นี่พลัมเหลือง ตอนนี้มันกำลังแบบหำๆ คุณเองไม่ชอบแบบสุกมากนะคะ ถ้าสุกมากมันจะเนื้อนิ่มกับเหมือนกับมะปรางเลยทุกคนดู มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในคือบักกะทัน เหมือนพุทราบ้านเรานี่ อร่อยอร่อยเด้อทุกคน อืม เป็นผลไม้ที่ คุณถึงชอบมาก แซ่บ ตอนนี้กำลัง อมเปรี้ยวอมหวาน ถ้าสุกเต็มที่มันจะหวาน หอม สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย สอยสอย นี่ ชิมไหมจ๊ะ อ่า ชิมไหมจ๊ะ เนื้อข้างใน ถ้าสุกแล้วมันจะแบบเนื้อนิ่มเหมือนมะปรางเลยนะ กินแบบ หอมๆแบบนี้อร่อย เน่าปะเนี่ย โอ้ย ปกตินะ ดกเป็นพวงเลยทุกคน จะได้แท้ อืม อืม อร่อย นี่ ชึบ อร่อย อืม กินไหมจ๊ะ อืม อร่อย กำลังหอม ถ้าสุกแล้วจะหอมหอม หอมเหมือนลูกจันทร์บ้านเราอ่ะ ทุกคนดูเนื้อมัน อันนี้เนื้อที่สุกๆนะ นี่มันจะเป็น นิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่ เก็บมาได้เต็มเลย เก็บที่มันหล่น มันสุกแล้วมันก็จะร่วงหล่นเห็นไหมมันเหลืองๆ ปกติดกมากทุกคนจะปีที่ปีที่แล้ว ไม่ดิ สองปีที่แล้วเหรอหรือปีที่แล้วดกมาก เสียดายปีนี้ดอกมันร่วง ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะพาสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย